ฮัลโหล มาไหน
ฮัลโหล พ่ออยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้านนี่แหละ นั่งกินข้าวอยู่นี่
เอ้า กลับจากตลาดแล้วบ่ ฮอดบ้านแล้วบ่
เออ มาฮอดบ้านแล้วเด้ ไปตลาดเมื่อกี้นี่
ไปตลาดได้อีหยังแน่ล่ะ
ก็ได้บักหุ่งมาให้ซุมนี่ตำ แล้วก็ได้ปลามาป่นมื้อแลง ก็ได้ผักได้หมี่หั่นแหล้ว ได้ไข่ เป็นหยังล่ะ
เจ้าลืมหยังบ่เนี่ย
ง่อย บ่ลืมนะ ก็ได้ครบเลยเด้ล่ะ
เช็คเบิ่งดี
ๆ ง่อย บ่มี บ่มีดอก ก็อยากกินอิหยังก็ซื้อมาโลด หาซื้อเอาโลด พ่อซื้อมาเท่านี้ล่ะ
เจ้าลืมข่อยอยู่ตลาดนี่แหม
นั่นแล้ว เอ้า กูลืมมึงบ่
ออกมาแล้วบ่เห็นผู้ใดเลย แปนแวะ จักพากันไปไสเบิด เข้าไปร้านขายเสื้อผ้าคราวเดียวหนึ่ง
ไม่
เอ้า
เดี๋ยวพ่อไปหามันได้ไป
โอ้ย ขี้ร้ายคักเนาะ ลืมฮอดลูกฮอดเต้า